สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ What's up เชียงใหม่หลากหลายเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดเชียงใหม่ในรอบสัปดาห์นี้นะคะทุกท่านอยู่กันกับ podcaster หนุ่มเจ้าเดิมนะจ๊ะแล้วก็ต้องบอกว่าในรอบสัปดาห์นี้นะคะแหมทั้งพี่กระต่ายก็ดีนะคะทั้งศาสตราจารย์กิติคุณดร.ธเนศเจริญเมืองของเราเนี่ยก็หายตัวไปอย่างลึกลับนะคะกูไม่กลับนะคะเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ในรอบสัปดาห์อื่นๆหรือเปล่าเนี่ยต้องติดตามกันนะคะในรอบสัปดาห์นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเราเหมือนกับได้แรงบันดาลใจมาจากหลายสัปดาห์ที่เราจัดรายการถ้าทุกท่านสังเกตนะคะเหมือนเราจะผลิตคอนเทนต์ซ้ำอยู่2ประเด็นนะคะหลังๆมานี้คือ1พูดถึงเรื่องราวของอาหารก็เยอะนะพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวก็หลากหลายนะอีกอันนึงที่รู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนกับมาบ่อยคือพูดถึงเรื่องราวของผีนะคะวันนี้เราก็เลยจะขอกลับมาย้ำถึงเรื่องราวของอาหารแต่รับรองว่าไม่ซ้ำกับ 3-4 ตอนที่ผ่านมานะเพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของขนมณดินแดนล้านนาแห่งนี้นะคะต้องบอกว่าหลายคนฟังแล้วก็ขนมเนี่ยเหรอขนมในภาคเหนือเนี่ยมีความแตกต่างกับขนมในสยามประเทศอย่างไรนะคะในสมัยโบราณเนาะหรือว่าขนมเองเนี่ยได้รับอิทธิพลจากที่ไหนบ้างนะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงมีวิวัฒนาการอย่างไรบ้างในสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะมาเมาส์กันเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าขอขอบคุณอีกแล้วนะคะแหมเราจะเมาเรื่องอะไรเกี่ยวกับภาคเหนือเนี่ยหลังๆนี้เรามาอ้างอิงตาม paper งานวิชาการตลอดนะคะบทความชิ้นนี้เขียนโดยคุณสุนทรคำยอดนะคะเรื่องของขนมนะคะชื่อบทความเนาะขนมเพศสภาพการฟ้อนผีและพิธีกรรมนะคะกรณีศึกษาการฟ้อนผีในจังหวัดเชียงใหม่นะอันนี้วันนี้เราอาจจะหลีกเลี่ยงพูดถึงประเด็นเรื่องของการฟ้อนผีนะแต่เราจะมาพูดถึงเรื่องของขนมล้านนาซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างน่าสนใจมากนะคะคือจริงๆแล้วตัวบทความเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องของการฟ้อนผีนะคะแล้วก็มีอิทธิพลความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับสตรีนะคะไปจนถึงเรื่องราวของขนมนะในความสัมพันธ์ของขนมที่มีความซับซ้อนเกี่ยวเนื่องกับเรื่องราวของพิธีกรรมนะในเพจพื้นที่ภาคเหนือนะคะซึ่งต้องบอกว่าผู้เขียนเนี่ยปัจจุบันท่านเป็นอาจารย์นะคะกลุ่มวิชาภาษาไทยและภาษาตะวันออกประจำคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะบทความนี้จริงๆตีพิมพ์ออกมาไม่นานเมื่อปี 2561 นี่เองนะคะทีนี้อ่ะมาเข้าเรื่องต้องบอกว่าอ้างอิงจาก paper นี้นะคะแล้วเราก็อาจจะหลายๆครั้งขอเกริ่นไว้ก่อนเลยก็คือ quote ข้อความจาก paper นี้มาโดยตรงเนาะเราก็มาพูดถึงเรื่องขนมนะคะทีนี้ขนมในมุมมองของชาวล้านนาเนี่ยจริงๆเขามีศัพท์เฉพาะของเขานะเขาจะเรียกคล้ายๆกับที่คนภาคกลางเรียกนะเราเรียกขนมใช่ไหมคนล้านนาจะเรียกสิ่งนี้ว่าข้าวหนมนะเหมือนข้าวออกนะข้าวออกเนี่ยข้าวหนมนะคะซึ่งความหมายก็คือว่าของกินอะไรก็ตามนะคะที่ไม่ใช่กับข้าวนะคะทีนี้ข้อสำคัญก็คือว่าขนมที่ว่านี้นะคะหรือว่าข้าวหนมเนี่ยมักจะเป็นขนมสิ่งที่ปรุงด้วยแป้งนะคะแล้วก็มีหลากหลายชนิดพูดแล้วนะคะ keyword แรกคือแป้งนะคะดังนั้นขนมที่ว่านี้จริงๆก็ยังเกี่ยวพันกับความเป็นแหมกสิกรรมในประเทศของเรานั่นเองนะคะคือจะมีการใช้ข้าวเป็นหลักนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าวัฒนธรรมการทานอาหารของชาวล้านนาของเราเนี่ยนะคะก็จะเน้น ใช้แบบว่าข้าวเหนียวเนาะกับอาหารนะดังนั้นพอวันเมื่อเรามาทำขนมเนี่ยเราก็ยังใช้อุปกรณ์หลักนะส่วนประกอบหลักก็คือเป็นข้าวอยู่ดีนะทีนี้สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับชาวล้านนาในสมัยโบราณนะต้องบอกว่าในประวัติศาสตร์ที่เขาไปขุดค้นพบมาเนี่ยต้องบอกว่าคนล้านนาเนี่ยไม่ค่อยทานขนมนะนี่น่าสนใจเนาะเขาบอกคนไม่ค่อยทานขนมเพราะว่าขนมเนี่ยจัดว่าเป็นอาหารพิเศษนะคะที่จะทานในช่วงฤดูของเทศกาลนะนั่นเป็นที่มาของ paper เรื่องนี้แหละที่พูดถึงเรื่องของการฟ้อนอะไรพวกนี้เนาะการฟ้อนผีกันอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของเทศกาลความเชื่อนะคะดังนั้นขนมในสมัยโบราณเนี่ยเขาก็ถือว่ามันเป็นสินค้าประเภทฟุ่มเฟือยนะเป็นของฟุ่มเฟือยนะคะซึ่งคนที่จะทานเนี่ยก็จะมีเหมือนกับชนชั้นสูงในสมัยนั้นที่มีการทานขนมนะคะทีนี้ขนมของชาวล้านนาเนี่ยเราก็เห็นได้แล้วว่าเป็นสิ่งที่เข้ามาเกี่ยวดองกับเรื่องราวของการเกษตรกรรมเพราะมันมีเรื่องของการปรุงด้วยแป้งเรามาพูดถึงว่าขนมในมุมมองที่บอกว่าถ้าคนจะบริโภคได้เนี่ยต้องเป็นระดับชนชั้นสูงใช่ไหมคะในที่นี้เขาก็ใช้คำว่าสังคมชนชั้นมูลนายนะคือบริเวณในพื้นที่ล้านนาเองเนี่ยเราก็มีการแบ่งสังคมออกเป็นชนชั้นเช่นกันนะคะในนี้ก็พูดถึงว่าชนชั้นสูงสังคมล้านนานะคะเขาก็จะมีคนที่เป็นทาสเหมือนกันเนาะคอยปฏิบัติรับใช้นะคะแล้วคนที่ทำหน้าที่ในการปรุงขนมนั่นเองเนี่ยก็คือจะเป็นหน้าที่ของทาสนะคะก็มีหลักฐานขึ้นเกิดมาชัดเจนนะคะเขาก็พูดถึงว่าหลักฐานเนี่ยแบบย้อนไปได้ถึงปีพุทธศักราช 2086 นะคะที่ระบุไว้ถึงเรื่องราวของขนมเนาะก็มีคำนี้ข้าต้มจืนข้าวหนมรักษาไฟบ่รอดนะคะคือเขาบอกว่ามันทำให้เห็นตรง keyword เนี้ยนะคะข้าต้มจืนข้าวหนมรักษาไฟบ่รอดนะพูดถึงเรื่องราวของคดีไฟไหม้ที่เกิดขึ้นนะคะทีนี้ประเด็นก็คือว่าคำว่าจืนนะคะมันมี2 keyword คือต้มและจืนนะคะปรากฏว่ากรรมวิธีการทำขนมชาวล้านนาเนี่ยนี่คือราว400กว่าปีย้อนไปเนาะใช้กระบวนการทำขนมสุกนะคะผ่านการต้มและจืนนะซึ่งคำว่าต้มและจืนเนี่ยหมายถึงการต้มและการทอดให้ขนมสุกนะคะดังนั้นก็พูดไปอีกว่าสิ่งที่เอาอะไรล่ะที่เราเอามาทอดเนาะแล้วมาต้มเนาะนั่นก็คือแป้งที่ทำมาจากข้าวนะคะคือในปัจจุบันเนี่ยเราก็นึกถึงว่าอุ้ยถ้าพูดถึงขนมล้านนามันจะมีสิ่งหนึ่งซึ่งอาจารย์ธเนศเคยเมาไปแล้วก็คือเหมือนกับข้าวปุกนะตอนแรกอะคิดว่าอันนี้ไม่ใช่ขนมนะเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นแป้งกลมๆนะคะแล้วก็เอามาทอดมาเหมือนกับผิงไฟอย่างเงี้ยเนาะแล้วแต่ว่าหลายคนนะคะอันนี้มีหลายตอนที่จริงๆผู้จัดรายการเราเป็นชาวเหนือเยอะนะคะก็พูดว่าข้าวปุกเนี่ยจริงๆเอามาแล้วปุ๊บหลายคนก็สามารถที่เลือกจะกินสดๆเนาะแต่หลายคนก็เหมือนกับเทแบบนมข้นหวานลงไปซึ่งมันอร่อยนะมันก็จะเหมือนกับกึ่งอารมณ์แบบว่าเชิงข้าวเหนียวนะคะเป็นแต่ว่าเป็นข้าวเหนียวที่มีเนื้อละเอียดเนาะแล้วก็อร่อยมากทีเดียวอันนี้ก็เป็นสิ่งเดียวที่ส่วนตัวนะรู้จักว่าเนี่ยคือน่าจะเป็นขนมของชาวเหนือเนาะ นะคะทีนี้เขาบอกว่าเอาเข้าจริงๆแล้วพอพูดกันไปพูดกันมาเนี่ยนะคะว่า แม้กระทั่งชนชั้นสูงแล้วเนี่ยนะตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็ไม่ค่อยจะได้รับประทานอาหารที่หรูหราเท่าไหร่นักนะคะมันมีบันทึกของชาวต่างชาตินะคะชื่อว่าข่าวบ็อกซ์นะที่เขาเข้ามาสำรวจล้านนาเมื่อราวประมาณ100กว่าปีที่แล้วนะเขาบอกว่าเขาถามเจ้าเมืองว่าเอ๊ะเจ้ากินไก่หรือเปล่าเจ้าเมืองกินไก่หรือเปล่าหรือว่าไข่สดบ้างหรือเปล่านะคะเจ้าเมืองก็ให้คำตอบว่าโอ๊ยก็กินเหมือนกันนะคะประมาณเดือนละครั้งนั้นเป็นอะไรที่ทำให้เห็นว่าโอ๊ยจริงๆแล้วอาหารดีๆเนี่ยที่สมัยนี้เรารู้สึกว่าหากินได้ง่ายเนาะอย่างแบบเนี่ยไก่หรือว่าไข่สดเนี่ยก็ยังเหมือนกับจริงๆไม่ค่อยได้กินอะไรบ่อยเนาะเดือนละครั้งนี่น้อยมากใช่ไหมคะปรากฏว่าพอเขาไปดูในเหตุการณ์หนึ่งว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยแหมนะมันมีคำกล่าวที่อย่างที่เราได้ยินในหนังในละครเนาะกินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่นะเขาก็ยังสงสัยว่าอ้าวถ้าไม่กินขนมนะแล้วคนในยุคนั้นคนล้านนาใช้อะไรเหมือนกับว่ามันน่าจะมีนะก็คือย้อนไปว่าเอ๊ะน่าจะมีเหมือนกับสิ่งที่ล้างปากเอ้าหลังจากกินข้าวปรากฏว่าไปดูในเขาเรียกว่าโอวาทานุสาสนีนะคะซึ่งถือว่าเป็นเอกสารคำสอนพระสงฆ์นะในอดีตของราชครูสวนดอกนี่ย้อนไปแบบโอ้โหนานมากพุทธศักราช 2377 นะคะมีคำกล่าวว่าอย่าฉันกล้วยอ้อยหมากพร้าวหมากตาลแตงเต้าข้าวป้างลูกเดือยลูกส้มลูกหวานอันบ่ควรฉันคือเมื่อตาวันใช้นะคะซึ่งส่วนตัวแปลไม่ได้แต่เขาบอกว่าอ๋อพอเขียนประโยคนี้เข้ามาแล้วก็เลยรู้ว่าพฤติกรรมหนึ่งของการทานอะไรบางอย่างหลังอาหารนั่นก็คือชาวล้านนาเนี่ยน่าจะนิยมนะคะในการรับประทานผลไม้นะเป็นการหลังมื้ออาหารนะส่วนขนมเนี่ยก็แยกกันชัดเจนเลยคือขนมเนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับงานพิธีกรรมนะคะงานเทศกาลนะคะทีนี้สิ่งที่เราสงสัยว่าเอ้าจริงๆแล้วเนี่ยขนมมันก็น่าจะมีวิวัฒนาการมาหลายร้อยปีเนาะทำจากแป้งนะคะเขาก็ไปเจอเอกสารอีกชิ้นหนึ่งว่าจริงๆแล้วมันมีชื่อนะขนมเนี่ยนะคะเอกสารชิ้นนี้ชื่อว่ามหาชาติเวสสันดรชาดกนะคะฉบับไผ่แจ้เรียวแดงนะซึ่งต้องบอกว่าเป็นวรรณกรรมที่มีอายุไม่ต่ำกว่า300ปีนะคือพูดถึงเรื่องราวของขนมล้านนา2ชนิดได้แก่นะคะขนมถั่วแล้วก็อีกชื่อหนึ่งก็คือขนมแดกงานะคะคือขนมแดกงาแล้วก็มีน้ำตาลอ้อยนะคะเขาก็บอกว่าจากข้อความข้างต้นเนี่ยมันสรุปได้ง่ายๆเลยแล้วกันว่าจริงๆแล้วขนมถึงแม้จะมีนะถึงแม้จะทำจากแป้งและถึงแม้จะมีชื่อขนมขนมล้านนาก็ยังมีความหลากหลายในปริมาณที่น้อยนะคะต้นระยะหลังเองเนี่ยถามว่าล้านนาได้อิทธิพลมาจากไหนนะคะไม่ต้องสงสัยไปนะคะก็ได้อิทธิพลมาจากสยามนะคะคือเขาศึกษาตรงนี้ผ่านวรรณกรรมทั้งหลายนะปรากฏว่าพอในยุคที่ได้อิทธิพลจากสยามเนี่ยเริ่มมีความหลากหลายมากขึ้นอ่ะมันมีข้อความนะซึ่งต้องบอกว่าแปลได้ไม่หมดนะข้าวมันศูนย์กลอยนะคะบัวลอยเม็ดเล็กนี่บัวลอยเนาะข้าวตอกปั้นศูนย์งาข้าวหนมครกนะเข้าใจว่านี่ก็คือขนมครกและสังขยาข้าวหนมแดกงาหัวงุ้นซอยทั้งน้ำอบหอมตายสารแค้นเขี้ยวแทลงแถวหีบซดนะคะซึ่งเขาบอกว่าอ่ะพอ หลังจากในกรณีที่เป็นขนมล้านนาอย่างเดียวพอเมื่อได้อิทธิพลนะคะจากสยามทำให้มีความหลากหลายของขนมเข้ามานะคะสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมันมีอีก 2-3 ประโยคนะคะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านถ้าอ่านผิดนี่ต้องขออภัยทุกท่านนะคะมีทั้งข้าวมันมะม่วงข้าวหนมด้วงใส่งาดำข้าวควบตำและขนมคอบพ่องขายข้าวตอกเต็กน้ำตาลเจ๊กขายขนมเปี๊ยะหวานนึ่งใหม่นะคะตรงประโยคคำว่าประทานโทษนะคะเจ๊กขายขนมเปี๊ยะหวานนึ่งใหม่ซึ่งกลายเป็นว่าในระยะหลังมานี้นะคะเราก็เหมือนกับได้อิทธิพลจากชาวต่างชาตินะในการเหมือนกับแนะนำขนมให้กับชาวล้านนาได้รู้จักนะคะคือบอกเลยว่าจากข้อความที่ข้างต้นนะคะของพระครูอดุลศิลกิจนะคะบอกเลยว่าเอ๊ะการบริโภคขนมชาวล้านนาเนี่ยเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะอดีตแต่เดิมที่เราพูดกันก็คือว่าวัตถุดิบมีไม่เยอะนะคะเช่นนะคะก็วัตถุดิบมีแป้งมีถั่วนะคะมีน้ำอ้อยหรือว่าน้ำตาลอ้อยนะคะแต่เมื่อมีการติดต่อนะสื่อสารเปลี่ยนผ่านกับชาวสยามและอีกประการก็คือชาวจีนนะคะทำให้ขนมเนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้นและที่สำคัญมีกรรมวิธีการทำที่ซับซ้อนซึ่งอันนี้เรานึกว่าจริงๆแล้วชาวล้านนามีเรื่องนี้นะแต่ไม่มีก็คือว่าการใช้กะทิในการทำขนมนะเขาบอกเลยว่า อาหารหรือขนมของล้านนาจริงๆแล้วไม่ได้นิยมใส่กะทินะคะแต่ว่าใช้วิธีการเช่นนี้ค่ะแตกต่างกันเลยคือขูดมะพร้าวแล้วก็เอาไปโรยหน้าขนมเฉยๆนะคะดังนั้นการทำขนมเมื่อไรก็ตามที่พูดถึงเรื่องของการมีกะทิมันคือการที่มีอิทธิพลจากพื้นที่อื่นนะบุคคลจากพื้นที่อื่นเนี่ยมาใส่ในเรื่องราวของขนมล้านนานะคะก็พูดกันมาถึงเรื่องราวของปัจจุบันเนาะก็ต้องบอกว่าขนมชาวล้านนาเองเนี่ยมันก็มีการพัฒนาการมาเรื่อยๆนะจนในปัจจุบันเนี่ยเราก็เป็นสิ่งที่พูดได้ว่าเราสามารถที่จะหากินขนมที่ซื้อได้ในชีวิตประจำวันแล้วนะคะแล้วก็ไม่ต้องมานั่งรอเทศกาลเหมือนในอดีตเนาะยกตัวอย่างนะคะก็มีวัตถุดิบหลายอันที่เราสามารถซื้อได้เลยก็เช่นส่วนผสมนะที่ทำจากอย่างมีแป้งข้าวเหนียวนะคะส่วนผสมให้ความหวานทดแทนน้ำตาลอ้อยนะคะก็คือน้ำตาลทรายนั่นเองนะคะก็ขนมล้านนาเนี่ยมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นเอาล่ะเดี๋ยวเราจะพูดชื่อเรื่องราวของขนมล้านนาให้ทุกท่านฟังนะคะอันนี้อาจจะเป็นท่อนแรปนิดหนึ่งนะแล้วเขาก็ไม่ได้อธิบายเพิ่มด้วยว่าขนมเหล่านี้มันหน้าตาเป็นยังไงแต่บางอันเนี่ยเราจะพอเข้าใจได้อะยกตัวอย่างนะคะเช่นอะไปเลยนะมีขนมกล้วยนะคะมีขนมเกลือ ขนมหนมจ๊อกนะคะหรือวงเล็บคือขนมเทียนนะนี่ก็เป็นการได้อิทธิพลมาจากที่อื่นเนาะขนมซาลาอ่อนนะคะวงเล็บบางแห่งเรียกขนมศิลาอ่อนหรือขนมถาดนะคะมีคำว่าขนมแดกงานะคะขนมตายลืมหรือว่าขนมลืมกลืนนะคะขนมเทียนขนมตาลขนมมันตั้งนะคะหรือว่าในวงเล็บนะคะมันตั้งนี่แปลว่าขนมมันสำปะหลังนะมีนี่ด้วยขนมลิ้นหมานะคะไม่รู้ว่าหน้าตาคงจะคล้ายลิ้นหมานี่เดาขนมวงนะคะขนมกลน้ำอ้อยขนมแตงลายนะวงเล็บก็คือแตงไทย ข้าวควบนะคะอันนี้ไม่ใช่ข้าวนะถัดไปข้าวนะข้าวนะข้าววิทูวงเล็บก็คือข้าวเหนียวแดงนะขนมปาดแล้วก็หมายถึงวงเล็บขนมกวนนะคะซึ่งเขาบอกว่าเอาละขนมล้านนาเนี่ยเป็นสิ่งที่สร้างความเป็นล้านนาเนสนะคะมันคือคำว่าความเป็นล้านนาเนาะยกตัวอย่างเช่นนะคะในปัจจุบันเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปดูได้แบบว่าถ้าจะหาขนมกินเนี่ยมันก็มีการจัดเหมือนกับขันโตกดินเนอร์นะคะซึ่งในขณะนี้ต้องพูดแล้วว่าหลายที่นะคะที่ให้บริการเรื่องของขันโตกที่มีชื่อเสียงเนี่ยพอหลังจากพิษนะวิกฤตโควิด -19 ไปเนี่ยก็หลายที่ทยอยปิดนะคะอาจจะหาทานยากนะสำหรับบอกว่าเป็นขันโตกดินเนอร์ที่ดังๆเนี่ยนะต้องไปเช็คก่อนว่ามีที่ไหนยังเปิดอยู่บ้างนะคะทีนี้เขาบอกว่ามันจะมีในระยะหลังเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่เป็นเหมือนกับตลาดจำลองที่เขาจะเรียกว่ากาดมั่วนะคะมั่วนี่ไม่ได้สะกดแบบมอ ไม่หันอากาศแล้วไม่เอกวอแหวนนะมั่วนี่สะกดด้วยหอหีบมอม้านะคะไม่หันอากาศไม่โทแล้วก็วอแหวนนะกาดมั่วก็คือตลาดจำลองนะคะซึ่งเขาบอกว่าตลาดจำลองกาดมั่วเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับบรรยากาศที่เราไปดูนะคะมันก็จะมีอาหารที่เป็นอาหารเหนืออาหารล้านนานะคะสามารถเดินไปชิมชมช็อปได้นะคะต้องบอกจริงๆว่าถ้าท่านอยากจะมาดูกาดมั่วเนี่ยในของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่ากาดมั่วหลายที่นะคะก็สามารถที่จะมาชมมาเยี่ยมมาชมได้นะคะถือว่าเป็นของกินที่อาจจะแตกต่างแล้วก็ไม่ได้เห็นในภูมิภาคอื่นๆนะคะเอาล่ะนี่ก็คือเรื่องราวของขนมในล้านนานะคะแหมพูดแล้วก็หิวเลยนะเราก็เห็นวิวัฒนาการของขนมว่าสุดท้ายแล้วแม้กระทั่งเรื่องราวของอาหารนะคะพิธีกรรมความเชื่อนะคะที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีการเคลื่อนย้ายของมวลมนุษยชาติของเรานะคะการแบบว่าติดต่อแลกเปลี่ยนมันก็เห็นถึงอิทธิพลนะของต่างชาตินะอิทธิพลของชาวสยามที่เข้ามามีบทบาทแล้วแม้กระทั่งไปโผล่ในสิ่งที่เราทานกันอยู่อาจจะวันเว้นวันหรือทานกันอยู่ทุกวันนะในเรื่องราวของขนมล้านนานะคะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะต้องบอกเลยนี้เราอยากเชียร์มากให้ทุกท่านไปลองทานข้าวปุกนะไม่รู้ข้าวปุกแล้วข้าวปุกนะเอาละขนมข้าวปุกเนาะมันอร่อยมากแล้วลองเอาไปทานใส่นมข้นหวานทานนะหรือว่าอะไรที่มันหวานๆเนี่ยเทราดลงไปแล้วลองชิมนะซึ่งเป็นขนมที่เหมาะมากนี่ต้องแนะนำสำหรับอะไรก็ตามที่อยู่ในฤดูหนาวนะเพราะว่าเขาจะต้องผิงไฟแล้วก็ทานนะคะแหมพูดแล้วก็หิวขึ้นมาทันทีนะสำหรับวันนี้เราต้องขอขอบพระคุณนะคะสปอนเซอร์เจ้าใหญ่รายใจดีของเรานะคะนั่นก็คือ CMU School of Lifelong Education เพราะทุกคนคือผู้เรียนดังนั้นเรามาเรียนกันเยอะๆนะคะเข้าไปยัง www.lifelong.cmu.ac.th นะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่กับรายการ What's up เชียงใหม่นะสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ